โอเคครับ สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กับ Minecraft Update 1.7.2 กันนะครับ โอ้ สวัสดีครับ <laughs> ก็ฮีโร่บายแล้วครับ ผมจะมาบอกการอัปเดตใหม่ของ Minecraft 1.7.2 นะครับ เดี๋ยวผมปรับ game mode กันครับ game mode 1 Enter ครับ อ้าว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่หนึ่งครับ อ๋อ ใช่ครับ ผมจะไปกด Cap Lock ครับ Game mode 1โอเคครับ ก็ยังสวัสดีกันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมอะไรกัน ที่ผมเพิ่งอัดคลิปแรกเองนะครับ เนี่ยโอเคครับ Minecraft Update 1.7 นี้ก็จะมี sapling ออกมาใหม่นะครับ คือ Acacia Sapling นะครับ เดี๋ยวผมลองให้บอมีอยู่ดูนะครับ ลักษณะ โอ้ มาแล้วครับ ต้นเนื้อด้านในจะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนนี่ครับคือต้นไม้ชนิดหนึ่งครับ ต้นไม้ใหม่ครับ เขาเรียกว่า Dark Oak Sapling นะครับ Dark Oak นั่นแหละครับ ต้น Dark Oak แล้วจะมีหญ้าสูงขึ้นเป็น2ชั้นนะครับ ส่วนต้น Dark Oak พวกนี้นะครับ จะปลูกได้เป็น4ต้นแบบต้น jungle ต้นใหญ่เท่านั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเซตเวลาก่อนนะครับ 3,500 นะครับ โอเคครับ เนื้อไม้ด้านในก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วเป็นอาหารใหม่นะครับ คือ puffer fish และของอันใหม่คือ red sand ครับ เป็นทรายสีแดงนะครับ ในความจริงมันเป็นสีส้มนะครับ แต่ในคลิปนี้ทุกท่านจะเห็นเป็นสีแดงนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมก็เป็นเพราะพิกเซลของกล้องโทรศัพท์ผมนี่แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับสำหรับอัปเดตนี้ แล้วก็ไปดูที่ไอเทมกันเลยครับ ก็มีของกินมาใหม่นะครับ คือแซลมอน puffer fish clown fish ส่วนบล็อกใหม่ก็มีพวก glass ก็กระจกใหม่นะครับ เป็นกระจกสีสูตรครับผมก็ไม่สอนนะครับ เพราะผมไม่รู้ครับ มีดอกไม้มาใหม่นะครับ wooden plank ก็จะมาใหม่พวกนี้สำหรับพวกหัวก็ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวนะครับอ๋อเกือบลืมไปเลยครับ พวกตัว enchant ของที่ได้รับการ enchant หรือ bottle enchant พวกนี้นะครับ พื้นหลังมันจะเป็นสีม่วงทั้งหมดครับ ก็เช่นแบบนี้นะครับ โทษนะครับ ขอเวลาสักครู่หนึ่งครับ เนี่ยครับ อ้าว ต้องดูใน item ครับ e inventory ครับ แล้วจะเห็นว่าอ้าว เนี่ยครับ ท่านก็จะเห็นนะครับ มีสีแล้วครับ เมื่อกี้นะครับ ท่านก็คงจะเห็นนะครับ ก็อัปเดตนี้คงไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ มั้งครับ ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะคลิปนี้ผมเลยต้อง จำกัดเวลานิดหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมก็เจอแขกรับเชิญด้วยครับ จากคุณทีทีสุภกิจนะครับ แต่ผมก็อัดคลิปรอบนั้นไปแล้วครับอ้อเกือบลืมครับคลิปนี้ ในภาคนี้นะครับ Herobrine นะครับ จะถูก delete ลงไปครับ คนที่เล่น Minecraft แล้วกลัว Herobrine นะครับ ก็จะดีใจเลยล่ะครับ เฮ้อ๋อแล้วก็ต้น sugar cane นะครับ รอบนี้จะเปลี่ยนสีด้วยครับ เกือบลืมนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับ เดี๋ยวครับ SU Sugar Cane K ครับ นี้เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูตรงหนองน้ำแล้วกันครับ ว่ามันจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะครับ พวกเรามาเจอ sugar cane ตรงที่ตรงนี้พอดีเลยครับนั่นนะครับนั่นนะครับ สีเขียวๆนะครับ ตรง item อาจจะเหมือนปกตินะครับ แต่พอเราวางไปปุ๊บเนี่ยครับ มันจะเป็นแบบนั้นแหละครับ น่าจะนะครับ ก็พวกเราผมจะลองวางดูนะครับ มันเปลี่ยนสีใหม่จริงๆนะครับ แล้วในนี้นะครับเขาก็จะ add command ใหม่มาด้วยครับ แล้วก็ biome ใหม่ครับ command ผมน่าจะสอนไปแล้วนะอ๋ออาจจะยังไม่สอนก็ได้ครับเดี๋ยวผมให้ลองดูเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมดูตรง command สักครู่หนึ่งครับ achievement ครับ ผมไม่แน่อ๋อคงไม่มีแล้วครับ อาจจะมันเป็น command summon นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคืออะไรครับสำหรับคลิปนี้ก็ ก็จบแล้วครับ เดี๋ยวผมขอ act แบบเท่ๆหน่อยครับ ตัวเรานี่เป็นช่างเท่จริงเนอะ เดี๋ยวผมเพิ่มความเท่ของตัวหน่อยนะครับ นี่ หมวกโซ่ เกาะโซ่ผมดูแล้วมันเหมือนชุดนั่นเลยนะครับ เหมือนชุดใส่แผ่นพลาสติกเหรอครับ เวลาดูแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ของตัว enchant นี่น่าจะมีของ enchant มาใหม่นะครับ ผมก็ ไม่ค่อยเก่งเรื่องการสอน Minecraft อัปเดตแล้วครับ ผมก็อยากอัดนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มีคนรู้จักอยู่คนหนึ่งครับคือคุณทาไซธรรมนกุลครับ โอ้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ พวกผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย โยโย่โชคดีครับ